เต้นเพลงของพี่เชอรีนค่ะ ชื่อเพลงว่าบอกตรงๆรักจังเลย เออชอบชอบรุ่นพี่เออเป็นคนชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยวิ่งเล่นกับเพื่อนมองเขาจนแบบว่าล้มแล้วคางแตกเลย <laughs> จริงๆมีเพลงในคลังเยอะมาก ก็พยายามขุดออกมาเพื่อที่จะมาปล่อยในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีความทรงจำอะไรเลยเกี่ยวกับวันแรก
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย สวัสดีค่ะเนเน่นะคะ อยู่กับเนเน่ใน Mint Talk ช่วงครั้งแรกของหนูค่ะ ค่ะชื่ออีเมลแรกก็เนเน่ซ่าแล้วก็ underscore บาร์บี้ค่ะ
Inspiration คืออะไรคือเราชอบบาร์บี้เหรอ
ชอบบาร์บี้ตอนเด็กๆ <laughs> ใครก็ชอบเด็กผู้หญิง แรกเกิดเลยเหรอ แล้วก็ไปโรงเรียนวันแรกเลยเหรอไม่จำไม่ได้อะไปโรงเรียนวันแรก ตอนนั้นยังไม่มีความทรงจำอะไรเลยเกี่ยวกับวันแรก
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย สัตว์เลี้ยงตัวแรก น่าจะหนูแฮมสเตอร์ค่ะ ชื่อว่ายิปซัม
ชื่อมันดัดแปลก
ไม่รู้อ่ะ มันมีมันมียิปซัมแล้วตัวต่อมาก็เป็นยิปโซ
เป็นหนู
เป็นหนูแฮมสเตอร์ใช่
ทำไมเราถึงเลือกเลี้ยงแฮมสเตอร์คนอื่นแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ไปเดินตลาดกับแม่ค่ะ แล้วก็เห็นเขาขายอยู่อย่างนี้ แล้วก็มันดูเป็นสัตว์เลี้ยง เลี้ยงหมาแล้วแม่ไม่ให้ อะไรอย่างงี้ แม่บอกสัตว์ใหญ่เกินไปให้เลี้ยงเนี่ยแฮมสเตอร์ตัวเล็กๆก็พอ กลัวตื่นเต้น เพราะวันแรกที่ถ่ายทำเนี่ยคือวันที่แข่งเลยออดิชั่นที่ทุกคนได้เห็นใน Long Best Part นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นอันนั้นเลย แล้วก็จริงมันเป็นความกลัวที่ดีนะ มันเป็นความตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยเราพร้อมว่ะ เราพร้อมสำหรับเวทีนี้ เวทีนี้ต้องเป็นของเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วหลังจากทำการแสดงแล้วแบบรู้สึกยังไงกับแบบ stage นั้น
เอ่อหลังจากทำการแสดงแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะ แบบว่า <sighs> ทำดีแล้วอะไรอย่างงี้我不想说ค่ะของหยางอี้หยูเพราะว่าเป็นเพลงที่ได้ยินตอนเด็กๆ เวลาคุณพ่อกลับมาจากประเทศจีนเลยเขาจะแบบพกเขาเรียกว่าอะไรพกเอ่อเทปอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดให้เราฟังในรถเพลงนี้ก็จะรันอยู่ในหัว เต้นเต้นเพลงของพี่เชอรีนค่ะ ชื่อเพลงว่าบอกตรงๆรักจังเลย เจอคนเนี้ยฟินเลยใน เอ็ม วี มีหนูอยู่แต่อยู่ในข้างหลัง
เป็นแบบแดนเซอร์
<laughs> เป็นแดนเซอร์
ทุกคนต้องไปหาดูแล้วนะ
ไม่หาดู โหจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้อะ
แสดงว่าเด็กมาก
เด็กมากแหละจำไม่ได้จำไม่ได้เลย ความรักครั้งแรก เออฉันสามารถเรียกมันเป็นความรักได้ไหมอะมัน puppy love อะ
พี่เลย
เออชอบชอบรุ่นพี่เออเป็นคนชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบวิ่งวิ่งชอบชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนตอนเด็กๆประมาณป หกได้อะไรอย่างเงี้ยวิ่งเล่นกับเพื่อนมองเขาจนแบบว่าล้มแล้วคางแตกเลย
ทำไมพอเราแบบวิ่งไปแล้วก็มอง
<laughs> วิ่งแล้วก็มองเขาด้วย <laughs> คางแตกใช่
แล้วเขารู้ไหมว่าเราแบบแอบปลื้ม
เขาไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่เคยรู้เลย เพลงแรกที่เน่แต่งชื่อว่าเพลงสายค่ะ ไม่เคยปล่อยออกมาแต่งตอนอายุประมาณสิบหก สิบห้า ได้ เดี๋ยวกำลังจะมี plan ปล่อยในปีหน้า
อุ๊ยงั้นแอบบอกได้ไหมว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรเนื้อหา
เออเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเรามีคำพูดมากมายที่อยากจะบอกเขาอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่ามันสายไปแล้วอะไรเงี้ยเออมันเลยชื่อเพลงว่าสาย
แล้วทำไมเราถึงแบบไม่เคยปล่อยมันเลยอะไรเงี้ย
เพราะว่าหนูไม่ได้มีโอกาสได้ทำเพลงไทยเลยค่ะ คือได้ทำเพลงอังกฤษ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 ใช่ ก็จะเป็นเพลงไทยที่ในขุดอยู่จริงๆมีเพลงในคลังเยอะมาก ก็พยายามขุดออกมาเพื่อที่จะมาปล่อยในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก น่าจะ เอ เอฟ stage สุดท้าย Impact Arena ใช่อันนั้น
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ฟินมากเพราะเน่ลองตอน เอ เอฟ week สุดท้ายเนี่ยเขาจะให้ร้องเพลงที่ตัวเองอยากร้องเพลงอะไรก็ได้เน่เลือกเพลงแบบ Broadway สานฝันเพราะเป็นคนชอบร้องเพลง Broadway ค่ะ แล้วก็เลยเลือกเพลงแบบ Don't Rain on My Parade แบบว่าของ Barbara Streisand ซึ่งแบบ Broadway มาก แล้วก็ได้ร้องบนที่ที่ใหญ่มาก ฟินมากค่ะ
ปกติคือเนี่ยแบบชอบฟังแบบบรอดเวย์อย่างนี้เลย
ใช่ชอบฟัง Broadway ชอบตอนตอนเด็กๆนะชอบร้องเพลง Broadway อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เพลงแบบดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ค่ะก็เมื่อกี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักนี่มากขึ้นนะคะ ในครั้งแรกของหนูค่ะ ก็ผลงานนะคะก็ปีหน้ามีเพลงที่จะปล่อยนะคะของ Sony เพลงจีนค่ะชื่อว่าเพลง So Why นะคะ เป็นอัลบั้มที่อยู่ในอัลบั้มได้อยู่แล้ว แล้วก็น่าจะมีเพลง All to Myself ที่เป็นเพลงที่แต่งเองเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีซีรีส์จีนชื่อว่ารังไหมภาคสองค่ะ ก็มีรายการ ChuangAsia ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามเน่ใน Mint Volume ที่ ยี่สิบ นะคะ คอลัมน์ MintTalk ค่ะ